ครับผม นายบอยครับผม มื้อนี้มาใส่นกครับผม มา เดี๋ยวสิพาไปยามนกครับ ใส่ไปแล้วครับ โอ้ อยู่ในป่ามันพุ้นครับ ไปครับ ย่าง ย่างครับ ย่าง พุ้นนะ โอ้ย ป่ามันครับ เบิ่งเนี่ยล่ะ ใส่ไปนำป่ามัน ป่ามันเพิ่นก็งามครับ งามแฮง ป่ามันก็ได้ พวกเนี้ยนะ เป็นตาได้เงินหลายครับ ซุมื้อนี้กิโลละ 2 บาท 50 พุ้นครับ มันเพิ่นก็ได้ มาครับ หลังแรกบ่มีหยังเกิดขึ้นครับ มาหลังที่สอง เอาหลังที่สอง นั่งจ้องกออยู่นี่ครับ นี่ครับ บินแล้วครับ นี่ครับ หลังที่สอง ได้หนึ่งตัว หนึ่งแต้มนะครับผม นี่ครับ ตัวผู้ครับ หลังที่สองได้แล้วครับ ไปหลังที่สามครับ ผู้หลังที่สามก็ได้อีกแล้วครับ หลังที่สามครับผม หนึ่งแต้มครับ หลังที่สามก็หนึ่งแต้มครับ เอา มาหลังที่สี่ครับผม หลังที่สี่บ่มีหยังครับ มาหลังที่ห้าครับ หลังที่ห้าก็เงียบครับ หลังสุดท้ายครับผม เงียบครับ เอาครับผม หมานสองแต้มครับ ครับผม ขออนุญาตปลดนกครับ เดี๋ยวสิถ่ายมาให้เบิ่งใหม่อีกครับผม ขอบคุณครับ